วันนี้ก็วันเป็นวันพระใหญ่ อีกวันหนึ่งคือวันพระอุโบสถ ก็ยังเหลืออีกแค่2วันพระวันพระ8ค่ำแล้วก็วันพระใหญ่อาสาฬหบูชาก็เข้าพรรษาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราได้เตรียมพร้อม กันมากน้อยขนาดไหน ในช่วงฤดูเข้าพรรษา ว่าเราจะประพฤติปฏิบัติอย่างไร ก็ควรคิดอ่านไตร่ตรอง ปีหนึ่งปีหนึ่งช่วงระยะเวลาเข้าพรรษา เพียงแค่3 เดือน เราจะหาใส่ปากใส่ท้อง หาทำนู่นทำนี่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมาเกือบตลอดทั้งปี เพื่อบำรุงบำเรอธาตุขันธ์ร่างกายปากท้องของเรามาตลอดเวลา แล้วพวกเรามีสิ่งที่มาบำรุงบำเรอ จิตใจของเรามากน้อยขนาดไหน ปีหนึ่งปีหนึ่งเราอาจจะลดทอน การงานภายนอก ลดลงสักหน่อยหนึ่งสัก3 เดือน ในช่วงฤดูเข้าพรรษา เพื่อจะเอาเวลานั้นแหละมาอบรมจิตอบรมใจของเราเสียบ้าง อันนี้ก็เราก็น่าจะคิด พิจารณาอยู่เช่นกัน เพราะชีวิตการเกิดขึ้นมาของพวกเรานั้น เราจะดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายแสวงหามามากน้อยขนาดไหนอะไรต่ออะไรมาก ประต่างได้ในสิ่งต่างๆนานาอย่างไรก็ตามเถอะ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ล้วนแต่บำรุงบำเรอได้แต่ปากท้องร่างกายของเรา ไม่สามารถบำรุง จิตใจของเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมาบำรุงดูแลธาตุขันธ์ร่างกายของเราอย่างปาณีตดิบดีขนาดไหนก็ตามเนี่ย มันก็มีความแต่ความเสื่อมไปเสื่อมไปถึงที่สุดก็คือความเสื่อมสิ้นไป มันอาจจะเสื่อมช้าไปสักหน่อยนึง แต่ว่าการบำรุงบำเรอร่างกายมันมีแต่เสื่อมไปเสื่อมไป ทั้งนั้นไม่ว่าร่างกายใดทั้งนั้น แต่จิตใจดวงนี้ ถ้าหากไม่ได้รับการบำรุงบำเรอแล้ว มันก็มีแต่เสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปความเสื่อมของใจดวงนี้จะนำทุกข์มาสู่เราอย่างแท้จริง แต่ถ้าจิตใจดวงนี้ได้รับการบำรุง ดูแล จิตใจดวงนี้มีแต่เจริญขึ้นเจริญขึ้น ความเจริญของจิตนี้แหละจะเป็นผู้นำสุขมาสู่ตน จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งมรรคผลนิพพาน ดังเช่นพระพุทธเจ้าของพวกเรา เพราะนั้นในปีหนึ่งปีหนึ่งนี่เราจะ ลด หย่อนในการ ดิ้นรนขวนขวายบำรุงบำเรอปากท้องร่างกายของเราสักหน่อยหนึ่ง เพื่อแบ่งปันเวลานั้น มาให้แก่จิตใจของเรามากขึ้น สัก3 เดือน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดน่าพิจารณาอยู่เช่นกัน เพราะปีทั้งปีเรามีแต่วิ่งดิ้นรนทะเยอทะยาน เพื่อหาแสวงหามาสู่ป่าสู่ท้องของพวกเราอยู่ตลอดเวลา และถึงที่สุดความเสื่อมสิ้นไป เราจะได้อะไร เป็นแก่นสารสาระ ในชีวิตในการเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาของเราเล่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมีมากมีน้อยขนาดไหนก็ตามเถอะ มันล้วนแต่เป็นของที่มีอยู่แล้วบนโลก ก็พวกเราเกิดขึ้นมาเนื้อตัวก็ร่อนจ้อนไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวมาสัก ชิ้นสักอัน แต่สิ่งที่พวกเรามีอยู่แล้วทั้งหลายมากมายก่ายกองทุกวันนี้ก็เพราะมันมีอยู่แล้วบนโลกนี้ พวกเรามาเกี่ยวข้องอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปี แล้วเราก็จากสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไป แม้เราจะมายึดเราจะมารักเราจะมาหวงแหน มากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตามแต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่ได้ยึดไม่เขาไม่ได้มาหวงแหน เขาไม่ได้มารู้สีรู้สาอะไรกับเราด้วยเขาเกิดบนโลกนี้เขาก็อยู่บนโลกนี้ ตลอดอนันตกาล มีแต่พวกเราแหละเป็นผู้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีแล้วก็จากไป เพราะนั้นแม้เราจะมายึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้เป็นของเราเป็นเราเป็นของของเราอะไรต่ออะไรต่างๆนานา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาก็ไม่ได้รู้สีรู้สาอะไรกับเรา แต่สิ่งที่จะเป็นของเราได้อย่างแท้จริง ก็คือบุญกับบาปเท่านั้นแหละ แต่ถ้าจิตใจดวงนี้ไม่ได้รับการอบรมโดยส่วนมากแล้วมันจะไปไฟฟ้าเอาบาปเข้ามาเป็นสมบัติของตนเอง บาปนั้นเข้าสะสมเป็นสมบัติในจิตใจดวงใด แล้วล้วนแต่กดถ่วงให้จิตใจดวงนั้นตกต่ำลง แต่ถ้าจิตใจได้รับการอบรมแล้วมันจะไฟฟ้าบุญเข้ามาสู่ใจ ถ้าใจดวงใดมีบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงแล้วมีแต่ความสุขมีแต่ความเบิกบาน นี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านเตือนพวกเราอย่าพากันประมาทนอนใจ แม้ในวาระสุดท้ายของพระองค์ที่พระองค์จะเข้าสู่ปรินิพพาน ด้วยพระเมตตาพระกรุณาที่มีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ยังเปล่งวาจาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนปรินิพพานบอกว่ายะธัมมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดถา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่เห็นไหมพระพุทธเจ้า เตือนพวกเราด้วยความห่วง เพราะความเมตตาความกรุณาที่พระองค์มีต่อพวกเรา อย่างเหลือล้น เพราะนั้นเราท่านทั้งหลายจึงไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท ในความเพลิดเพลินลุ่มหลงไปกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆทั้งหลายซึ่งมีอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ มาแต่ไหนแต่ไรมา เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแม้เราจะไปเพลิดเพลินกับเขาขนาดไหนเขาก็ไม่ได้เพลิดเพลินไปกับเราด้วย มีแต่เราไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับเขา เพราะนั้นสิ่งที่จะมีคุณค่าในชีวิตของการเกิดขึ้นมาได้อย่างแท้จริงของพวกเรา ก็อยู่ที่จิตดวงที่ได้รับการอบรม เพราะฉะนั้นการอบรมจิตใจดวงนี้จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราอย่างแท้จริง ไม่มีท่านใดจะมาอบรมให้แก่พวกเราได้ มีแต่เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องอบรมด้วยตัวของเราเอง โดยเฉพาะจิตตภาวนา จะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในวัดอยู่ในบ้านอยู่ในป่าอยู่ในเมือง จิตตภาวนาให้แนบสนิท ไปกับจิตดวงนี้ คือการอบรมจิตอบรมใจของเราเอง ไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านในวัดเราจะอยู่ในป่าในเมือง จิตใจมันอยู่ด้วย เพราะนั้นเมื่อจิตใจอยู่ด้วยมันก็อบรมได้ทั้งนั้นแหละอยู่ในเมืองจิตมันก็อยู่ในเมืองด้วยเราก็อบรมในเมืองได้อยู่ในวัด จิตมันก็อยู่ในวัดด้วยเราก็อบรมในวัดได้ ถ้าพวกเราตื่นตัวขึ้นมาอย่างนี้แล้วด้วยความไม่ประมาทด้วยความไม่นอนใจ ตามปัจฉิมโอวาทที่องค์ศาสดาท่านเตือนพวกเราไว้แล้ว ชีวิตของพวกเราไม่มีโอกาสตกไปในทางต่ำได้เลย เพราะธรรมะที่พวกเราได้อบรมได้ประพฤติปฏิบัตินี้แหละจะยกชูชีวิตของพวกเราให้สูงเด่น จิตใจจะมีแต่ความสูงเด่นขึ้นจนถึงที่สุด คือมรรคผลนิพพาน อย่างดังเช่นสงสาวกอรหันต์ทั้งหลาย เพราะนั้นในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละพวกเราควรจะคำนึงถึง ให้มาก อย่าให้คำเตือนของพระพุทธเจ้า ในวาระสุดท้ายของพระองค์เป็นหมันซะ เพราะพระองค์ทุ่มเทมาด้วยพระเมตตา พระพุทธเจ้าทรงกล่าวออกมานั่นน่ะกล่าวมาด้วยความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อพวกเราทั้งหลายอย่างสุดจิตสุดใจของพระองค์ แต่พวกเราจะเอาหรือไม่เอาเนี่ยมันก็ไม่ได้เสื่อมไม่ได้ดีอะไรต่อพระองค์เลย พระองค์อิ่มแล้วเต็มแล้ว เหมือนกับน้ำที่เต็มแก้วแล้วจะตักลงไปอีกเท่าไหร่มันก็ไม่ได้รับแล้ว เพราะมันเต็มแล้วมันอิ่มแล้ว พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เช่นกันพระองค์เต็มแล้วอิ่มแล้ว พระองค์ไม่คอยมารับอะไรของดิบของดีอะไรจากพวกเราเลยแม้แต่นิดเดียว พระองค์มีแต่ให้มีแต่ให้มีแต่ให้ เพราะนั้นพวกเราชาวพุทธทั้งหลายได้รับพระเมตตาจากพระองค์มา อย่างหาประมาณไม่ได้อย่างนี้แล้ว เราจึงจะมานอนใจ ยังจะมาประมาท มันจะขึ้นชื่อว่าเราเป็นชาวพุทธได้อย่างไร เพราะนั้นเอาพระพุทธเจ้าได้ทรง เมตตากรุณาต่อพวกเราอย่างสุดจิตสุดใจเราก็แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ เพราะความกตัญญูกตเวทีนี่แหละที่จะยกพวกเรา ให้เป็นคนดีอย่างสมบูรณ์ที่สุด เพราะความเป็นคนดีก็คือความเป็นบุคคลผู้มีความกตัญญูกตเวทีนั่นเอง เมื่อพวกเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์แล้ว ความดีนับวันจะเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้น แล้วเราจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อองค์ศาสดาได้อย่างไร ก็ได้ด้วยการน้อมนำเอาหลักธรรมทั้งหลายที่ท่านได้แนะสอนบอกกล่าวทรงบัญญัติไว้แล้ว ที่พวกเราได้เปล่งวาจาว่าธัมมังสรณังคัจฉามิ มาเป็นข้อปฏิบัติ ทั้งภายนอกและภายใน ปฏิบัติด้วยความทุ่มเทด้วยความภาคความเพียรอย่างสม่ำเสมอ แล้วข้อปฏิบัติที่พวกเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินั้น ไม่มีคำว่าสูญเปล่าปฏิบัติแล้วไม่ได้อะไรเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะการปฏิบัตินั้นล้วนแต่จะให้ผลต่อผู้ปฏิบัติทั้งสิ้น แล้วไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลาไม่เลือกสมัยด้วย ท่านยังทรงกล่าวไว้ว่าเป็นอากาลิโก ไม่ประกอบไปด้วยกาลด้วยสมัยแต่ขึ้นอยู่กับผู้ที่น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นกาลใดสมัยใดก็ย้อนล้วนแต่ได้รับผลเป็นความร่มเย็นเป็นสุขจนถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้แต่ถ้าพวกเราตื่นตัวขึ้นมาแล้ว เราก็มีโอกาส จะเจริญก้าวหน้าในธรรมของพระเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะช่วงนี้ จะเป็นช่วงเข้าพรรษาซึ่งเป็นโอกาสเป็นเวลาที่เหมาะที่ควรที่สุด ที่พวกเราจะ อบรมจิตอบรมใจด้วยความภาคความเพียร เพราะฉะนั้นก่อนเข้าพรรษาเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมดูแลทุกสิ่งทุกประการในรอบด้านรอบตัวของเราเพื่อ การเข้าพรรษาของเราจะมีความสะดวกมีความสบายไม่เป็นปริโภทความกังวล ในความเป็นอยู่ของพวกเราเอง แล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเอ้าก่อนจะเข้าพรรษานี้แหละเราจะประพฤติปฏิบัติอย่างไร ที่จะ นำพาจิตใจตรงนี้ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในธรรม เราจะมีความภาคความเพียรอย่างอุกฤษขนาดไหน เราจะเดินจงกรมหนักขนาดไหนเราจะนั่งภาวนาหนักขนาดไหนเราจะสวดมนต์ไหว้พระหนักขนาดไหน เราก็ตั้งจิตเจตนาของเราแล้วก็มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จตามจิตเจตนาของพวกเราที่เราตั้งไว้ เรียกว่าให้มีสัจจะ ต่อตนเอง ถ้าพวกเรามีความภาคความเพียร โดยการยึดเอาองค์ศาสดาขึ้นมาเป็นต้นแบบแล้ว เชื่อเถิดว่าการประพฤติปฏิบัติของพวกเรานี่แหละจะนำพาพวกเราไปสู่ ความพ้นทุกข์ได้เป็นที่สุดอย่างแน่นอนไม่เป็นที่สงสัย ก็ให้ทุกท่านทุกคนพากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความประเสริฐด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เอฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวา จันตุสัมภโร วิทัสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวานธนาเส ริสานิต โวยทายปัจจายโน จาตาร ธรรมา พันติอายุวันโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสัง โดยคารโรขพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตถวา อเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุอาเสสโต ชายาเสติธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะ สทาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันซะก่อน แบ่งปันกันไปเด้อดูแลช่วยเหลือกันเอาแบ่งปันกันไปทานอาหารซะก่อนเด้อ ดูแลให้ทั่วถึง